บรรยากาศของการชุมนุมของกปปส.ที่บริเวณแยกอโศกวันนี้นะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศการชุมนุมนั้นก็ถือว่ายังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ บนเวทีนั้นยังไม่มีกิจกรรมใดๆ มวลชนนั้นยังคงพักผ่อนแล้วก็ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวค่ะ บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่แยกอโศกเช้าวันนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด มีการตรวจค้นสัมภาระผู้ที่เข้าออกภายในพื้นที่การชุมนุมทุกคน ผู้ชุมนุมยังคงปักหลักพักผ่อนตามอัธยาศัยภายในเต็นท์ รับประทานอาหารและปฏิบัติภารกิจส่วนตัว ขณะที่เวทีปราศัยยังคงมีการเปิดเครื่องขยายเสียง และก็มีการนำเสนอข่าวสารนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการปราศัยหรือว่าดำเนินกิจกรรมใดๆ จากการสอบถามถึงสถานการณ์การชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กาดระบุว่าการชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยดี ไม่มีความรุนแรง และสำหรับการเคลื่อนไหวในวันนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งจากทางแกนนำว่าจะเคลื่อนไปยังสถานที่ใด ส่วนการจราจรโดยรอบทั้งถนนสุขุมวิทและถนนรัชดาภิเษกทั้งขาเข้าและขาออกในเช้านี้ รถยนต์ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ ขณะที่พนักงานที่ทำงานในบริเวณใกล้เคียงก็ยังคงเดินทางมาทำงานตามปกตินะคะ ด้วยการโดยสารรถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นหลักค่ะ